มาพี่น้อง มันนี่ก็อหย่าง ลาวพัฒนากับฮานอยเนาะ <coughs> เมื่อวานฮานอยมันก็ออกสลับกัน แม่นบ่ ข่อยว่ามันสิมาน้อยปกติมันมาน้อยพิเศษก่อน เอามันเป็นการสับไพ่นะคำการสับไพ่จากเซนพี่น้อง ถ้าใครชอบน้ำก็ตั้งตามเอาเด้อ เมื่อข่อยดีเส้นข่อยซีเมนบ่มนี่ เมื่อวานก็ออกสองนอยนะ แต่ว่ามันสลับกันแค่นั้นเอง ถ้าซื้อซื้อทั้งหมด ซื้อเลขตัวเดียวกันซื้อทั้งหมดสามนอยก็ถูกสองเด้งไป อืม วันนี้มันที่เท่าไหร่มันที่เก้าเตี่ย ก็ได้แบบปีหกเจ็ด น้อย ขั้นสิกันอันใดก็ให้กันเอาเองกันเด้อพี่น้องเด้อ พวกข่อยคัดคัดสรรว่าเลขมันน่าจะมาวันนี้ออกวันนี้ในสามน้อยนี่เนาะ ในสามน้อยนี่ เนาะ คัดสรร จากสามน้อยเนี่ยว่ามันจะออกวันนี้ นะ เจ็ดสี่สิมาอีกเตี่ย เลขสามตัวระวังมันกำหัวเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้คอยหาสามตัวให้ได้นี่ กับหัวกับหาเป็นแบบนี้ เนาะ หามันกำหัวแบบนี้ พี่พี่กะ จะไพ่ว่าเลี้ยงว่าติมาตัวเก่าหมู่บ้านนี่ ตัวเก่าสิให้หมู่บ้านนี่ กับตัวนี้ เห็นบ่ เจ็ดศูนย์เตี่ย แต่เลขใหม่มีให้เลขห้าแปด ซ้ำนี่ วี ไอ พี เนาะพี่น้อง กล้องข่อยเป็นหยังเนาะวันโทรศัพท์ข่อยหล่น มันคือบ่ค่อยสัตว์ว่ะ ลาวข่อยมีสองชุดเด้อพี่น้องเด้อ มีให้แค่สองชุดสามตัวสองชุด เอา สามตัวสองชุดไปซื้อเอา มันก็จะได้ตัวใด ผู้ใดมักชุดใด นี่กล่องข่อยคือประชันเป็นน้ำกล่องโทรศัพท์ข่อยหล่นบ่เมื่อวานนี่ เป็นน้ำโทรศัพท์ข่อยหล่นแล้วกล่องข่อยบ่สัตว์แล้ว เอา ลาวพัฒนากับฮานอย ของมือนี้ จัดไปพี่น้องจัดไป ขอให้ปังปังมันมัน เป็นเพียงแนวทาง บ่มักก็บ่ต้องเอาน้ำเด้อผู้ใดมักเขาจังเอาตาม เคยมักสองชุดนี่แหละ ลาวพัฒนา มีแต่คนถามว่าแม่หมอเดี๋ยวติดเลขก็เดี๋ยวแม่หมอขอซับไผ่ส่วนร่วมก่อน อธิษฐานส่วนร่วมเด้อคันคนเดียวบางทีไผ่บ่ขึ้นเด้เลยบางสิกันดวงบ่ถึง เอาค่อยถือค่อยมันค่อยปังค่อยให้คนให้ดวงปังมาเจอเด้อพี่น้อง เสด็จปังปัง เอาลืมเว้าความฝัน จักฝันรับแน่ตื่นแน่ ฝันได้ตัวนี้ตัวเดียว อันนี้ฝัน ระวังมันจะเป็นตัวนี้ หนึ่งกับสี่หนึ่งกับเจ็ด อันนี้ฝันได้พี่น้องนี่ฝัน อันนี้คือความฝันฝันได้ตัวนี้เลย มันติไปเขาอันใด เอาความฝันข่อยแต่ข่อยที่จะมาใส่ลาวพัฒนา กันเลือกเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมักอันใด ไปเบิ่งคนผู้อื่นนำว่าเขาได้รักเดียวกันบ่ เขาได้รักคือข่อยบ่ ลืมเฟิงว่าเลขสิเบิ่นบ่เอา เอามาเฮามาเบิ่งว่าเลขสิเบิ่นบ่เด้อ มื้อนี้เลขสิเบิ่นบ่ เอาสิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันว่าเลขสิเบิ้ลบ่ ลาวพัฒนาเด้นี่ว่าว่าเรื่องลาวพัฒนา สิมาเบิ้ลก็บอกว่ามาเบิ้ล เบิ้ลบ่เบิ้ล ใช่พะนะเบิ้ลข้างหน้าเด้อพี่น้องเป็นจังซี่ สามตัว เกี่ยวกับตัวฉัน ห่วย คันสิเบิ้ลกับเบิ้ลข้างหน้า เบิ้ลข้างหน้าแบบใด เขาบอกว่าเลขจะเบิ้ล ถ้าเลขจะเบิ้ลเป็นเบิ้ลคู่หน้าในสามตัวบน เอาละเด้อบัดนี้ตัวใดเนาะบัดนี้ เกี่ยวข้องกับตัวฉัน คันเกี่ยวข้องกับตัวฉันกับหนึ่งหนึ่งหกซะแล้ว มันบ่ เลขจะเบิ้ลมีโอกาสเบิ้ลคู่หน้าไม่ใช่เบิ้ลคู่หลังในเลขสามตัว แบบว่าหนึ่งหนึ่งหกจังซี่แหม เอา หรือเป็นหาหาวะ เอา เอาพี่น้อง เบิ้งเขาติเบิ้ลอันไหนถ้าเบิ้ลตัวนี้ก็จะเป็นไหน เบิ้ลเบิ้ลคู่หน้าไม่ใช่เบิ้ลคู่หลังพะนะ เอามาใส่เอาเดินเบิ้ลคู่หน้าเบิ้ลเบิ้ลคู่หลังคู่ใดแล้วบัดนี้